ก็มีความภูมิใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้ามาร่วม ในงานโขนพระราชทานหรือโขนของมูลนิธิศิลปาชีพนะฮะ คือผมเริ่มมาตั้งแต่ เริ่มครั้งแรกเลยตั้งแต่2550นะได้สนอง พระมหากรุณาธิคุณ โดยการควบคุมฝึกซ้อมการแสดงโขน แล้วก็ใช้ผลงานที่สร้างสรรค์ที่ ในด้านศิลป์โขนลิง มาประกอบการแสดงโขน หลายตอนนะฮะอย่างคราวแล้วพระจักราอวตารก็เอา ที่ผมสร้างผลงานขึ้นมือคือ วีรชัยถวายพล นะที่คือเป็นผลงานที่ผมทำสร้างเป็นการ คิเรตขึ้นมาสร้างสรรค์ลีลาท่ารำของลิงโดยเฉพาะซึ่งแต่เดิมไม่มีนะ แล้วก็ก่อนล่วงหน้านั้นก็เป็นตอนสืบบัญคานั้นตอนที่หนุมานไปหักสวน ตอนถวายแหวนแล้วก็หักสวนผมก็คิดท่าขึ้นมาเขาเรียกท่าตะลุมบอล วายุบุตรสัพยุทธนะครับเป็นลีลาท่ารบแล้วก็นำมาใช้ในการแสดงโขนก็ถือว่าเป็นผลงานที่ใช้ ร่วมกับโขนพระราชทาน นะฮะแล้วเมื่อคราวแล้วก็ขอศึกกุมการก็ เป็นลีลาท่ารบระหว่างนนทกาสูรกับ หนุมาน แล้วก็องคต แล้วก็เนียนนท์ ลีลาท่ารบอันนี้ก็เป็นความภูมิใจหรือว่าสามารถเอาผลงานทั้ง3ส่วนนั้นมาร่วมในโขนของมูลนิธิศิลปาชีพคือสนองพระมหากรุณาธิคุณของ สมเด็จพระพันปีหลวงพระมหากรุณาธิคุณครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจเป็นเกียรติยศของตัวเองแล้วก็ของวงการนาฏศิลป์ไทย ซึ่งท่าน พระเมตตาอุปการะอุปถัมภ์สามารถดึงจิตใจแล้วก็ ดึงในความนิยมของศิลปวัฒนธรรมด้านศิลป์โขนลิง ปัจจุบันนี้เห็นมีหน่วยงานหรือก็องค์กรเอกชนต่างๆสร้างเยาวชนโขนขึ้นมาทั้งหลายหลายส่วนนะฮะท่านถึงเสด็จสวรรคตครั้งนี้ ทำให้เรามีความรู้สึกว่าเรา แม้แต่ว่าเป็นประชาชนผู้ตัวน้อยๆนะฮะแต่ว่า เราไม่โอกาสเข้าเฝ้าแบบ แนบชิดเหมือนบางคนท่านแต่ก็มีความรู้สึกว่าเราได้ สนองพระมหากรุณาธิคุณโดยรับใช้เพื่อพระคนบาท แบบในแนวทางของ ศิลปะนาฏศิลป์ เราก็เป็นความภูมิใจ แม้แต่ว่าถ้าหัวท่านเนี่ยไม่ได้มาอุปการะหรือว่า สนับสนุนโขน ก็คิดว่าคงจะไม่ได้เป็นถึง มรดกโลก เพราะว่าแนวทางอันนี้ทำให้เรามีความภาคภูมิใจในฐานะเป็นประชาชนคนไทยนะ ในฐานะของผมเป็นศิลปินที่และอยู่รับเบื้องยุคลบาทมาก็มีความแล้ว เราหมดร่มโพธิ์ร่มไทร แม้แต่ความรู้สึกเราจะสูญเสียท่านไป แต่ว่ายังดีใจว่ายังมี มรดกที่ท่านพระองค์ท่านจะมอบไว้ให้แก่พวกเราอย่าง มีคุณค่าแล้วก็ควรจะรักษาสืบไปครับ